สวัสดีครับผมสวัสดีวันนี้เราก็อยู่ใน map meme sea นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนท่านผู้ชมลงดันกันนะครับ แล้วก็ จะมาบอกวิธีเคล็ดลับในการลงดันนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะเราก็จะมาดูผลที่ผมจะเอามาลงดันก่อนนะครับ ผมก็จะใช้เป็นผลโมจินะครับ พลังของผลโมจินะฮะแล้วก็ เราจะมาดูพลังของผลโมจิก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ skill ที่เอ่อสามเนี่ย จะเป็น skill ที่ใช้ได้ดีสุดนะฮะ skill สองจะเป็น skill ที่ ทำให้ศัตรูเนี่ยมันลอยขึ้นบนอวกาศนะฮะ แล้วก็จะเป็น skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill ดึง ดึงศัตรูนะฮะ แล้วก็จะเป็น skill สุดท้ายไม่ใช่ skill V เนี่ยจะเป็น skill แบบ ฝนนะเป็นฝนโมจินะ แล้วก็จะเป็น skill เดินหน้าเดินถอยหลัง แล้วก็จะเป็นดาบเอ่อ คาตานะม่วงนะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ ก็มันจะดีครับ เพราะว่ามันจะยิงแรงฮะเนี่ย skill หนึ่งจะแรงนะครับ แล้วก็จะ skill สองจะเป็นแบบ ไป stun ให้ศัตรูแบบเดินไม่ได้แล้วก็ลอยขึ้นอวกาศ ก็ให้ท่านผู้ชมกดตรงเข็มทิศนะฮะแล้วก็เลือกเป็นตรงเกาะนะฮะแล้วเราก็มาเลือกเกาะอันสุดท้ายเลยนะครับ อันล่างสุดเลยนะฮะเราก็จะ เดินทางไปครับ วิธีการไปเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะมิสเตอร์บีนะฮะวิธีการเดินทางไปก็เราก็ไปหลังเกาะเนี่ยครับไปหลังเกาะของ ของเกาะแรกนะฮะแล้วก็มามันจะมีทางลงตรงนี้แสดงว่ามันก็จะแบบให้ไป ทางนี้เลยนะครับ ตรงนี้ครับบริเวณตรงบอสฟอบบ้านะฮะเอ่อก็ให้ท่านผู้ชมหันหน้าไปฝั่งทางนี้นะฮะแล้วก็ให้ท่านผู้ชม กด skill ลอยไปนะฮะหรือว่าถ้าไม่มีก็ไปเอาเรือแล้วก็ มาบินฝั่งนี้หรือว่าถ้าท่านผู้ชมเป็นเผ่านกเผ่าเอ่อเผ่าปลาก็ลอยก็ลอยน้ำมาเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามี skill ก็ ก็ใช้ skill มาเลยก็ได้นะครับ สามารถใช้เป็นผลอื่นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ผลนี้หรือว่าไม่ใช่ดาบนี้นะครับ แต่ว่า ก็อยากให้ใช้ทำให้จะเร็วขึ้นนะครับอ่า ก็ให้ท่านผู้ชมพอมาถึงตรงเกาะนี้แล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชม หันหน้าไปทางเลี้ยวขวาน่ะเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ เลี้ยวขวาไปทางนี้แล้วก็เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ตรงไปเลยนะ ตรงขึ้นบันไดตรงนี้มานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะเจอตรงลงดันนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปในวงสีม่วงๆนี้เลยนะครับ ก็แสดงว่าเราก็จะเข้าไปในลงดันนะครับ ลงดันเนี่ยถ้าเราผ่านถ้าเราชนะ ถึง wave ที่สิบเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เป็นเอ่อเงินม่วงนะครับ ถ้าเป็นเงินถ้าเป็นเอ่อถ้าคุณไปเอาคูณสองเงินม่วงมาเนี่ยมันก็จะได้ห้าพัน gem นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเอ่อ dungeon แล้วนะครับ แล้วก็จะด่านที่หนึ่งเนี่ยตั้งแต่ด่านที่หนึ่งถึงด่านที่สี่แล้วก็เล่นปกตินะฮะเอ่อแต่ด่านที่ห้าเนี่ยเราจะผมจะมาบอกอีกทีนะครับว่าต้องสู้ยังไงนะครับ เพราะว่าด่านที่ห้าเนี่ยมันจะมีวิธีสู้นะครับ กับด่านที่สี่จะมีวิธีสู้ที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำไมผมต้องใช้ผลโมจิกับดาบคาตานะนะครับ เพราะว่า มันจะง่ายนะครับ เพราะยังไงล่ะเพราะว่าเราจะ ผลโมจิเนี่ยเราจะใช้ skill C นะครับ หลังจากที่ใช้ใช้ skill C เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เป็นคาตานะนะครับ ก็จะเป็น skill X skill X ปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะใช้ skill หนึ่งเนี่ยปาดแบบเนี้ยชิวมากง่ายมากนะครับผมก็เลยต้องผมก็เลยจะใช้เป็น combo แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะถึงด่านที่ห้ากันแล้วนะครับด่านที่ห้าผมก็จะมันจะเป็นบอสตัวแมวนะครับ แล้วบอสตัวแมวเนี่ยมันก็จะเป็น drop item ด้วยนะครับ เนี่ยมันตัวเนี้ยแหละครับมันจะ drop เนี่ยเลยมันจะ drop นะครับมันจะช่วยให้อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันจะ drop อันนี้นะครับเราก็จะมาบอกนะครับวิธีต่อสู้กับพวกบอสเนี่ย ด่านที่ห้ากับด่านที่สิบเนี่ยก็คือเราจะให้มัน มาติดกับตรงเนี่ยตรงกลางมันจะมี มันจะมีรูปปั้นใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยครับเราให้เราแบบให้มันอยู่ตรงข้ามกับรูปปั้นกับเรานะครับเพราะว่ามันจะสามารถใช้ skill ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะฟันไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็ใช้ skill แบบรัวๆแบบถ้าใครมี skill ที่มันแบบแรงๆเนี่ยก็มาความอย่างเงี้ยมันจะดีมากนะครับ แต่ว่าผลโมเจเนี่ยมันจะใช้ skill สองมันจะไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันลอยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยากนะครับ แต่คือเลือดเราจะลดน้อยที่สุดนะครับถ้าใช้แบบนี้ เนี่ยเลือดเราก็จะแบบไม่ค่อยเลยลดเยอะลดเยอะนะเราก็จะใช้ skill แบบใช้ skill รัวๆนะครับเราก็จะไม่ตายไง เราก็จะเหลือเลือดไว้สู้กับบอสตัวที่สิบนะครับเออมันมีบอสตัวที่เก้าด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะสู้ง่ายกว่านิดนึงแหละมั้งนะเป็นผลน้ำแข็งนะครับแต่ผมก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับเนี่ย มันจะสู้ง่ายนะครับให้มันอยู่ตรงข้ามเราอย่างนี้แล้วเราก็ ใช้ skill อะไรก็ได้ใช้ไปมั่วๆใช้ไปให้หมดอ่ะเออไม่ต้องไปคอมมง combo อะไรนะโอเคโอ้ฝนตกอ่ะ ก็ให้เราตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตายนะครับแล้วก็ เราก็ตีกับมอนปกติปกตินะครับแล้วก็พอไปเจอบอสก็ทำแบบนี้ครับเนี่ยก็จะตอบอันนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ถึงด่านที่เก้าแล้วนะครับด่านนี้มันจะมีบอสที่อ่าเป็น skill น้ำแข็งผลน้ำแข็งนะครับก็ เราก็พยายามตีมันให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมาตีกับบอสทีเดียวนะ แต่คือผมแบบผมอยากตีบอสให้ตายไวๆผมก็แบบเดินเข้าไปตีกับมันโอ้โห แล้วก็พยายามใช้ skill นะครับ พยายามหลบ skill เอ่อน้ำแข็งให้ได้นะครับเนี่ย เพราะมันจะมันจะเดินมาตีเราได้นะครับเพราะมันมี skill น้ำแข็งนะครับ ตอนนี้มันก็แล้วแต่บอสแล้วครับผมก็จะใช้สูตรเดิมครับเนี่ยเราก็ให้มัน เดินเดินยากครับก็ให้มันแบบมาให้มันเดินมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงข้ามแบบเนี้ย แบบนี้นะครับก็จะง่าย ที่เหลือก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆแบบปกติเหมือนเดิมนะครับเรามาเจอกัน wave ที่สิบนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงด่านที่สิบแล้วนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นตัวไพ่นะครับ จะเป็นตัวไพ่การ์ดนะครับ ถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้เราก็จะ drop เป็นอาวุธไพ่การ์ดนะครับ มันก็จะเป็นอาร์ตอูโน่นะครับ ก็ให้ชาวใช้วิธีเดิมเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะตีแรงกว่าตัวที่ห้ากับตัวที่เก้านะครับ มันจะตีแรงกว่านะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมก็ใช้ skill แบบเดิมนะครับทำแบบเดิมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าตายก็เกิดมาตีใหม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ตัวนี้มันอึดมากแล้วก็ตีแรงมากนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้วิธีปกติเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าถ้ามันตียากอ่ะ ก็ใช้ skill ปกติเหมือนเดิม อืม นะครับ หลังจากที่พามันมาอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมจะทำยังไงต่อครับ ก็ตีปกติ ตีปกติไม่ได้ก็ต้องใช้ skill ครับ ถ้ามันหลุดออกมาแล้วก็ทำให้มัน เดินมาติดกับ อันนี้อีกรอบหนึ่งเหมือนเดิม วิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้แล้วนะครับ ใช้ skill รัวๆ ถ้ามีเพื่อนมันจะดีกว่าเดิมนะ ใช้ skill ช่วยกัน skill stun บวก stun อะไรเงี้ย เออ เนี่ยใช้ skill ไปนะครับ แต่ว่าจะใช้ skill สองไม่ได้นะ นี่ครับ ก็จะเห็นไหมเลือดเรายังไม่ลดเยอะนะ เออเออเนี่ยมัน skill เนี่ยของมันมันจะตีแรงนะครับ อันนี้ผมก็ตายรอบหนึ่งนะ เพราะว่ามันอึดมาก มันแรงมากครับเนี่ย เนี่ยดูสิ skill มันแบบ ผมสู้แทบไม่ไหวอะ แต่ผมก็ โอ้ยเหลือนาทีประมาณสองนาทีนะครับท่านผู้ชม ถือว่าตียากนะตัวเนี้ยมันตียากจริง การ์ดก็ drop ยากนะเนี่ยผมตายรอบนึงนะใช่ไหม ผมก็พามันใช้สูตรเดิมเนี่ยเนี่ย ปึ๊บหลบเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ใช้ skill แบบใช้ skill แบบนี้แล้วผมลืมกดอันนี้ก็ไม่เป็นไรใส่ฮาคิด้วยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมใส่ฮาคินะโอ้โหถ้าไม่ใส่ฮาคินี่คือตีร้อยพันพันปีก็ไม่เสร็จนะ ตอนนี้มันก็ใกล้จะตายแล้วนะครับท่านผู้ชม อีกแค่นิดเดียวนะอีกแค่เอื้อมมือจะตายแล้วอีกเดียว เยอะตายยังตายแล้วอึบ ปึ๊บ โอเคตายแล้วนะครับนี่โหย เนี่ยผมมีเพชรคูณสองเนี่ยผมก็เลยได้ห้าพันนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ผลผลปีศาจนะครับจะเป็นผลสุ่มให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมถ้าคิดว่าแบบมันมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมเนี่ย ก็กดไลค์ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ถือว่าผมช่วยให้ท่านผู้ชมได้ลงดันได้ง่ายขึ้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนะ ก็รอดูแล้วกัน แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย